สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ สิโทรหาพ่อเจ้าของสูตรล็อคของแท้เนาะค่ะเอ้าเข้าเบิดเด้อนี่903เนาะค่ะท่านผู้ชม903ค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงนี่เด้อค่ะเด้อเมื่อวานเจ๊แดงก็ได้ไป จ่ายทุนเบี้ยประกัน ไปจ่ายทุนประกัน ให้กับท่านที่ เสียชีวิตเนาะค่ะ ที่บ้าน ปทุมวาปีเนาะค่ะ ปทุมวาปีเขตส่องดาวเนาะค่ะทุนประกัน200,000ก็คุ้มครองเพิ่นมาได้2 ปีกว่าหนึ่งเนาะค่ะเราก็จ่ายเต็มเนาะค่ะ ทุนประกัน200,000เพิ่นเพิ่งส่งงวดได้ ส่งได้2 ปี เพิ่นก็ เสียชีวิตเนาะค่ะ ก็โอ้ถือว่าดีมากๆแต่ว่า ก็ขอแสดงความเสียใจก็บ่ดีแล้วเนาะแต่ว่าผลตอบแทนน่ะมันได้ ดี <laughs> ดีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่ง เนาะค่ะรู้อายุ58ปีนึงเด้ค่ะท่านผู้ชมเนาะอายุ58ปี เพิ่นป่วยมีโรคนะ คนที่มีโรคติดตัวก็จะประมาณได้อยู่แต่ว่าต้องให้ผ่าน3 งวดต้องให้ผ่าน2 ปีไปซะก่อนท่านถึงมีสิทธิ์ เพิ่นก็ผ่านมาได้เพิ่งจะผ่าน ได้5 เดือนเนาะค่ะ เพิ่นก็มาเสียชีวิตลงกับผลตอบแทนก็คุ้มค่าบ่ได้จ่ายเบี้ยประกันหลายได้จ่ายแค่2 ปีเนาะค่ะ ก็ ถือว่าญาติพี่น้องเพิ่นก็มองการไกลว่าคนเรา มีโรคมีภัยนะคะ เนาะ200,000โอนให้ทันทีค่ะ รับเอกสารมาดำเนินงานให้การให้ก็รับทันทีใครสนใจในละแวกนี้ก็โทรหาเจ๊แดงได้0939298978นะคะ สั่งซื้อครีมยาสายตายาแคลเซียมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงด้วยค่ะ รับสายบ่น้อพ่อเพิ่นตาเจ้า ฮัลโหลค่ะพ่อ
เออ
เอ้ยพอดีได้จังหวะอยู่บ้านอยู่บ่ค่ะ ขอเอาแต่เช้า ขอหวยแนวทางค่ะพ่อ03ได้บ่พ่องวดว่างั้น
ได้อยู่เตรียมปากกานะ
ค่ะเตรียมแล้วพ่อ
04
บ่อันนั้นเลข4ตัวไหม
ผมเลขสี่ตัวเดี๋ยวจะให้ครับ
อ๋อค่ะ04โอเคค่ะพ่อ
04
04ค่ะ
8
08ค่ะ
55
55ค่ะ
15
15ค่ะ
15คูณ17
17ค่ะ
8
18ค่ะ
24
24ค่ะ
27
27ค่ะ
25
25ค่ะ
43
43ค่ะ
44
44ค่ะ
47
47ค่ะ
48
48ค่ะ
มีเท่านี้นะ
เท่านี้เห็นบ่ วงกลมตัวใดพ่อ
วงกลม15
15อ้าวงวดก่อนนี่มันดังคักบ่ออก สิมาออกงวดนี้บ่ ค่ะ
วงกลม15แล้วก็04
04ค่ะ
สองตัว
สองตัวเท่านี้บ่พ่อ
เท่านี้ละ
งวดก่อนไปวงที่83กับ73เนาะโอ้ยบ่ว่า03นำอีก <laughs> อันนี้งวดที่สองตัว งวดก่อนวง09พร้อมเด้พ่อ ค่ะ0 04เอ้า กับ15พ่อบ่มักหลักสองบ่
มักคือกันละ
คันสองมาสองหยังพ่อ
สองมากับ25นะ
สองหารบ่ เอ้าอันนั้นแหม เก้าบ่มีบ่พ่อเก้าน่ะ เขาเจ้าคือมาแรงแท้เก้านี่
สูตรนี้บ่มีเก้าอันสูตรนี้บ่มีเก้านี่
อืมค่ะสูตรนี้บ่มีเก้าเนาะสูตรเก่า
อันนี้ ล่างนี่นี่
ฮะ ล่างบ่นี่
ล่างนี่
เอา
เอาว่าบนเอาวะ
อันงวดก่อนนี่เด้พ่อ งวดก่อน
งวดก้อนน่ะมันบน
อ๋ออันนี้ล่างเลยบ่
บนล่างมันออกสลับกันนะ
อ๋อ
เลขบนไปออกล่าง99
อ๋อ
เลขล่างไปออกบน03เนาะ
โอ้อันนี้คือเลขล่างบ่พ่อ
ปกติมันสิบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะ
ค่ะ เอาบน
ออกมา8 9งวด10งวดแล้วเนาะ
อืมตัวใดบนหรือล่างพ่อ
เอาเขียนไว้เบิ่งนะ
ค่ะค่ะเอาพ่อ
บน
ค่ะ
15
15ค่ะ
17
17ค่ะ
29
29ค่ะ
22
22ค่ะ
24
24ค่ะ
25
25ค่ะ
27
27ค่ะ
64
64ค่ะ
74
74ค่ะ
92
92ค่ะ
72
72ค่ะ
38
38ค่ะ
39
39
เอานี่ละ
อ๋อ
เขียนไปเบิ่ง
1 2 3 4 12
แต่ว่าไปขอ ซื้อมาทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
เจ้าซื้อนะ บ่พ่อ แต่ว่า
ทั้งสองอย่างว่าหันมันก็เข้ามาทั้งสองอย่าง
หมายถึงความว่าบนนี่ก็ไปซื้อล่างได้บ่
ได้บนล่างก็ได้เพราะว่าบนตัวนี้มันเคยออกบนล่างตลอดนะห้าลังเทีย
โอ้ตัวนี้เคยออกบนล่าง
บนตัวนี้
บัดนี้ตัวล่างนี่เด้พ่อ
เคยออกบนล่าง
บัดตัวล่างนี่เด้
ตัวล่างนี่ล่างอย่างเดียวมีว่าหันมันไปเกียกออกบน
อืม
เลขติดสี่ตัวนะ
ค่ะ
1 2 3
หนึ่ง สอง สามค่ะ
5
ห้า
เออมีเท่านี้สี่ตัวนี่
โอ้เลขต่ำตรงวันนี้นะเนาะ
สมมติติดสี่ตัวนี่คือบ่ได้เงิน
อ๋อ หนึ่งสอง
อ๋อมันออกมาตลอด
อ๋อเลขสิติดหนึ่ง ติดห้า เลขงวดนี้เนาะ
2 3 5
เนาะ เลขติดหนึ่งสองสามห้า เผลอๆมานำกันเนาะพ่อเพราะว่าพ่อมัก15
มันเคยมาอยู่ มันมาเรื่อยอยู่
15มาทั้งล่างทั้งบนเลยนี่
มาที่ล่างทั้งบนแล้ว
ค่ะ
ว่าหันมันก็ออก99แล้วก็03มามันก็มาถึงสอง
อ๋อ
งวดฝั่งนี้มันออก65มันก็ออกน้ำกัน65 65 79มันออกมันถึง65ถึง19มันออก
ตัวมันตรงกันก็มี25เนาะพ่อเนาะ25 15ตรงกัน24ก็ตรงกันอยู่
ซื้อหลายหมด25
บ่ อ้าว เมื่อกี้นำไป 20
25 15หมายว่าเลขสองคู่นี่
อ๋อ
ไปซื้อยำอยู่ตอนนี้ละเดี๋ยวนี้
บ่ อันนี้เพิ่นไปย่ำ02เอ้ยบ่มีทั้งสองเลยเนาะพ่อ
02 02บ่ออกกันหรอก
บ่มานำกันแม่นบ่พ่อ
มันบอกน้ำกัน
อืม
แต่ว่างวดรุ่นบ่เด้อมันสิออกอยู่งวดรุ่น
อืม15ตรงกันทั้งสอง27มีบ่27อีกเนาะ27ก็ตรงกัน
ข่อยบ่มักว่า02
ว่า มีศูนย์บ่มีสองเด้
บ่ออกน้ำกันเสียไหม
25มันก็โดนแล้วเด้บ่ออกเนาะพ่อเนาะโอ๊ยงวด52นั่นออกอยู่
มันออก652มันเข้าถึงสามตัวได้ไง
เลขตองบนก็มี55กับ44เลขตองบนก็มี22
ว่ามาหันซื้อ039ซื้อหลายอี039พันเป็นพันหมดเนี่ย
ซื้ออั่น093แล้วก็ซื้ออั่น
มันไปออกกัน
930ฮะ
ออก903 จ้า
โอ้ ยเนาะ
ซื้อ039ว่า
039 อันนี้ซื้อ093กับ930โอ้ยเราบ่กลับกลับบ่เป็นกลับตั้งสอง เที่ยสามเที่ยก็ยังกลับบ่เป็นอยู่ เวียนบ่เป็นอยู่คันก็สิได้กำไรหลายอยู่ ถูกหลายๆได้กำไรน้อยเดียวค่ะ
เนี่ย โอ้ยเสียดาย
เนาะ
เรียกว่า039ห้องที่ห้องเต็มบ้านเลยคน
<laughs>
เขาเจ้าถือโต๊ะเปิ้นบ้านพร้อมเนาะ
แม่น ขาได้ก็ถูกเนาะ09ก็ถูก03ก็ออกเนาะ
เออ
เอาขอบคุณหลายๆพ่อ ที่ให้แนวทางมา
เออตอนนี้ละ
ขอให้ถูกรวยๆค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะ
โชคมันมาหนึ่งกินได้ท่าน
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีโชคดี
ท่านผู้ชมได้มาแล้วก็สิหลายตัวแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็ขอให้มั่นใจว่าต้องถูกนะคะ แยกบนแยกล่างบนมันบนมาล่างได้ เลขมาสองตรงกันกับของเจ๊แดงอยู่เนาะค่ะเนาะ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเข้าไปเบิ่งแล้วยังค่ะ เก้ากับกำลังมาหน่อยแต่ว่าเขาเจ้าก็ดังหลายหลายเก้านะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันพิจารณาดีๆเป็นแนวทาง1 2 3 5มีให้เห็น2ตัว3 3 2 2 3บ่มีเนาะมีแต่2 4ค่ะท่านผู้ชม หรือบ่มานำกันบ่บ่ได้ถามพ่อว่างั้นเนาะ25มา15มา35บ่จับ เป็น15 25ค่ะท่านผู้ชม ข้างบนอ่ะข้างบนก่อน15 17เอา15 29 24 27 17 22 25 64 74 92 72 38 39อ๋อถ้า3มากก็38 39ค่ะ ถ้า7มา ก็2กับ74 27 17มีอยู่37 72 74 27 72เอาเว้าเท่าใดแฮ่งสับสนค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้โลด มีเป่าอยู่ที่22 29 92นี่ก็กลับ72 27นี่ก็กลับ มันกลับด้วยมันก็เลยหลายตัวเป็นด้วยเนาะ15 17ถ้ามา1ก็คือ15 17ถ้ามา2ก็คือ29 24 25 22 27เนาะค่ะ เอาข้างล่างบัดนี้ ข้างล่าง04 08 55 15 17 18 24 27 25 43 44 47 48ค่ะ ถ้า4มาเนาะ ถ้า2มาก็24 24มีทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วก็27ก็มีทั้งบนทั้งล่าง25ก็มีทั้งบนทั้งล่าง เอาเพิ่นก็ ขีดให้ที่15กับ25ค่ะ เน้นที่25กับ ล่างนะคะ เจ๊แดงมันซื้อ8ล่างหลาย ซื้อบน บนนี่ก็ คิดว่าจะมา2หรือสิลงล่าง เอาท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทาง ขอท่านผู้ชมโชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ